ใครมีปัญหารอยย่นแบบนี้เหมือนกันบ้าง นี่ ตีนกาก็มา คือเรา acting จัดทั้งในบทการแสดงแล้วก็ชีวิตจริงด้วยอ่ะเป็นคนชอบเลิกคิ้วว่าเป็นปะ อย่างเงี้ยแล้วมันเลิกคิ้วบ่อยๆมันเป็นริ้วรอยว่ะทุกคน กลัวว่ามันจะลึกอะแล้วก็ตรงนี้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง กรามตรงเนี้ยหน้าไม่วีเลยเพราะว่าเราก็ต้องกินโปรตีนเยอะเคี้ยวเยอะ กรามก็มา กังวลก็เลยมาที่ grandluxuryclinic เติมโบซะหน่อยเพราะว่าถ้าปล่อยให้ลึกอ่ะ มันแก้ยากนี่โบจากเกาหลี อยู่ได้6เดือนนะอยู่ได้6เดือนใครที่มีปัญหาเดียวกันเนี่ยมาแก้ได้ที่ Grand Luxury ติดต่อมาในคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวหาโปรโมชั่นดีๆให้นะและเดี๋ยวดูนะว่าเนี่ย มาจิ้มแล้วอีก7วันมันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาให้ดูกันโอเคปะ นี่จากเกาหลีนะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวปังแน่นอน ใครมีปัญหาเดียวกันทักมา พิกัด Grand Luxury อยู่รัชดา 20 นะครับใครอยู่ใกล้แถวนี้หรือว่าอยู่ไกลก็มาได้เดี๋ยวส่ง location ให้ใครอยากมาทักมาได้เลยบอกเลยว่า ปังมากบอกเลยปังมากอ่ะไม่ใช่แค่โบอย่างเดียวนะทุกๆอย่างที่อยากเสริมมาได้ที่นี่ดาราอินฟู เยอะแยะมาทำที่นี่นะครับเพราะว่าหนึ่งในนั้นก็มีผมด้วยแล้วก็เจออีกหลายๆคนมาใครอยากมาเจอ ทักมาบอกนะ จิ้มเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูกันอีก7วันแก้ข่าวนิดนึงอยู่ได้ 6-8 เดือนนะเกาหลีของเราแต่ว่าที่นี่ที่อยากจะอวด เจ็บน้อยมากจะบอกว่าไม่เจ็บเลยมันก็เกินจริง เจ็บน้อยนะครับใครที่กลัวเจ็บแกลักชัวรี่มือเบานะครับและเดี๋ยวอีก7วันมาเจอกันนะว่าผลลัพธ์ จะเป็นอย่างไร จะปังแค่ไหนเดี๋ยวมาอวดนะโอเคไหม7วันครบเรียบร้อยมาอวดตามสัญญานะครับดู เป็นไงโบเกาหลี ตีนกาตีนกูก็หายไป กามก็ หน้าวีขึ้นไหมเห็นไหมนี่ เจ็บน้อยด้วย และ7วันเห็นผลชัดเจนด้วยเอ้า รออะไรนะครับ ไปสิ Grand Luxury อ่ะถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นของแถมพิเศษพิเศษถ้าติดต่อผ่านผมก็จะได้สิทธิพิเศษด้วยนะครับ เจ้าของคลินิกเขาบอกมานะ คอมเมนต์มาแล้วกันใครอยากทำอะไรจะโบเหมือนผมหรือว่าจะไปเสริมอะไรบ้างหน้าใสก็มีทุกอย่าง ที่อยากเสริมความหล่อความสวยความงาม ทักคอมเมนต์เลยครับผม Grand Luxury ครับผม